ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ในบูธของกลุ่มส่งเสริมอาชีพนะคะ วิสาหกิจเกษตรพอเพียงตำบลช่องสแกนะคะ จังหวัดเพชรบุรี วันนี้ของนะคะก็มีผักนะคะ ผักของเรานะคะก็จะเป็นผักปลอดสารนะคะ มีมะเขือยาว มะเขือม่วงนะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็มีพริกหอม มะเขือเปราะนะคะ ทางนี้นะคะก็จะเป็นตะไคร้ค่ะ ตะไคร้กวางตุ้งนะคะ แล้วก็จะมีแปรรูปมานะคะ น้ำพริกมะขามค่ะ ซื้อน้ำพริกก็ซื้อผักได้เลยนะคะเพชรบุรีค่ะ แล้วก็กล้วยไข่ค่ะ กล้วยไข่ของเราก็จะเป็นปลอดสารเหมือนกันนะคะไข่อารมณ์ดีค่ะ แล้วก็มีหอยลาย หอยลายสี่รส หอยลายรสต้มยำนะคะ ทางนี้ก็จะมีหมี่กรอบ หมี่กรอบมะนาวโห่ค่ะ นะคะก็จะมีสินค้า จี ไอ ของเพชรบุรีนะคะ ก็จะเป็นข้าวเกรียบงาค่ะ มีแบบเอาไปย่างเองก็ได้นะคะ หรือจะเป็นถ้าไม่อยากย่างก็เอาแบบอบไปทานได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีกล้วยน้ำว้านะคะ ทางด้านนี้ที่งานเกษตรสร้างชาตินะคะ ฮเก้า ฮสิบนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ นี้นะคะ แวะมาแวะชม แวะชิม แวะช็อปกันได้นะคะ ที่บูธกลุ่มกลุ่มต้นแบบส่งเสริมอาชีพเกษตรกรนะคะ ค่ะเราพบกันนะคะสวัสดี